สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มิตรภาพที่น่ารัก มิตรภาพที่ดีแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ทำแบบนี้กับเบลล่าราณี เห็นแล้วยิ้มตาม เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดี มิตรภาพที่น่ารักมากๆที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่าราณี หลังคุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์อดีตคนรัก ที่ได้ follow กดติดตามอินสตาแกรมของเบลล่าเป็นครั้งแรก โดยล่าสุดวันนี้ 25 กรกฎาคม 65 ก็มีเรื่องราวดีๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีที่น่ารักมากๆ เกิดขึ้นกับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่าราณีหรือราณีแคมเปญหลังที่คุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่พระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์อดีตคนรักได้ follow กดติดตามอินสตาแกรมของสาวเบลล่าเป็นครั้งแรก และนอกจากนั้นคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ก็ยังทยอยกด follow ติดตามดารานักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายอาทิหมากปริญ ปูไปรยา ใหม่ ดาวิกา ยาย่าอุรัสยา แจ็คสันหวัง และลิซ่าแบล็คพิงค์ และการกด follow ติดตามเบลล่าราณีจากคุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ในครั้งนี้ ก็ทำเอาแฟนๆรวมถึงชาวเน็ตที่เห็นต่างก็ยิ้มและชื่นใจอย่างมาก ซึ่งโมเมนต์นี้ก็ทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าลูกชายกับสาวเบลล่าราณีจะเลิกลากันไป ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้กันเสมอ ส่วนในตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของสาวเบลล่าราณีพุ่งสูงขึ้นมากเป็นจำนวนมากรวมไปถึงคุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็มียอดผู้ติดตามสูงเพิ่มขึ้นมากเช่นเดียวกันด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ